ข้อที่3ครับยอมในสิ่งที่สมควรยอมมันคือเรื่องอะไรบ้างบางครั้งเนี่ยเราเคยเถียงกับคนอื่นไหมครับทั้งที่เป็นเรื่องของคนอื่นด้วยนะมันไม่ใช่เรื่องของเราด้วยนะครับบางครั้งเราต้องยอมเรื่องแบบนี้มั่งเพื่อให้มันมีเวลาในการไปยอมอันแรกหรือยอมอันที่2มากขึ้นเพื่อให้เรามีเวลามาดูตัวเองมากขึ้นบางครั้งชนะไปก็เท่านั้นนะครับ แต่หลายครั้งหลายคนเนี่ย จะเป็นตรงนี้เยอะนะครับหมายความว่าเราต้องให้ทุกคนเข้าใจเราให้หมดอ่ะ บางครั้งเนี่ยเมื่อก่อนผมก็เป็นนะมันต้องเคลียร์มันต้องคัดมันต้องเขาเรียกอะไรมันต้องให้เขาเข้าใจเราถึงจะเดินต่อได้พอมาทำงานจริงๆแล้วเฮ้ยมันไม่ใช่ มันไม่จำเป็นต้องให้คนเข้าใจของเราทั้งโลกอ่ะการยอมแพ้ในเรื่องเราไม่ต้องเอาเถียงชนะคะคานใครก็ได้ถูกไหมครับยอมแพ้ไปเถอะไอ้คนที่มันเถียงไม่ฟังอีลาค่าอีลมอ่ะยอมไปเถอะท่านว่าไหมเพราะมันเสียเวลาไงบางทีเราเอาเวลาตรงเนี้ย ไปทำกับคนที่เขาพร้อมที่จะเห็นด้วยดีกว่าไหมครับมีคนพร้อมที่จะเห็นด้วยเชื่อผมเถอะแต่หลายคนยอมตรงนี้ไม่ได้พอยอมไม่ได้แล้วก็เกิดอาการไม่ยอมถูกไหมครับพอไม่ยอมเสร็จปุ๊บมันก็ทำให้เราเสียเวลาไงนั่นคือยอมไปเลยอยากชนะชนะไปเลยชนะไปเลยเรายอมในที่สมควรที่จะยอมอ่ะไม่ใช่คนยอมแบบนั้นเขาอ่อนแอนะครับมันเหมือนความกล้าหาญแบบนึงอะคือเรียกอะไรอะ เข้มแข็งมากพอที่จะให้ บางอย่างทั้งที่เราไม่ผิดอ่ะมันผ่านไปได้อ่ะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เวลาเราทำงานธุรกิจแบบนี้มันทำงานกับคนหลายคนเนาะยอมในสิ่งที่ทำให้เราไปต่อได้ยอมที่จะเรียนรู้ถูกไหมครับยอมที่จะฝึกฝน ยอมที่จะอดทนกับคำพูดคำดูถูกคนด้วยอย่างเงี้ยยอมที่จะหรือจะถูกโดนด่าโดนไม่เข้าใจปล่อยมันเราต้องยอมถูกไหมครับเรื่องนี้ผมถึงต้องบอกว่ายอมมีโอกาสคุยค่อยคุยมีโอกาสเคลียร์ค่อยเคลียร์แต่ไม่ใช่ต้องเคลียร์ก่อนแล้วค่อยทำงานได้ วันนี้หลายครั้งต้องเคลียร์ก่อนแล้วค่อยทำงานได้สุดท้ายไม่ได้ทำท่านเชื่อผมไหมครับสติเราจะไปหาแต่คำตอบว่าจะไปตอบมันยังไงจะไปเคลียร์มันยังไงให้มันเข้าใจ ไอ้คนที่เข้าใจรอเราอยู่สุดท้ายอดเลยเราก็หมดไฟไปคุยกับเขาพอดีแพ้ในสิ่งที่เราไม่สมควรจะชนะบางทีเราเถียงชนะใครแล้วเราได้โล่ได้เหรียญไหมครับได้ค่าปั้นดาวไหมมันอาจจะไม่ได้นะจริงไหมเพราะฉะนั้นแล้วก็ยอมมาไปเรื่องพวกนั้นใครจะว่าอ่อนแอเรื่องเขาเฮ้ยอ่อนแอมากไปหรือเปล่าที่ยอมเรื่องแบบนี้ จริงๆไม่ใช่นะครับ มันมีความเข้มแข็งกล้าหาญมากพอที่จะให้บางอย่างอ่ะ มันผ่านไปได้แต่หลายคนยอมเพื่อที่จะยอมไง วันนี้เราก็ต้องยอมให้อะไรที่มันไม่เอื้อต่อชีวิตเราไม่เอื้อต่อความสำเร็จไม่เอื้อต่อเป้าหมายเราอ่ะยอมมันไปเถอะบางทีให้มาเรียนรู้เนี่ยบอกมาไม่ได้นะ แต่ไปเที่ยวไปอย่างอื่นไปได้นะ แล้วพอจะเรียนรู้รู้สึกว่าไม่มีตังค์นะ ไม่มีเวลาไม่มีรถแต่ไปอีกกิจกรรมหนึ่งซึ่งมันไม่เอื้อต่อการ ที่จะทำให้เขารวยขึ้นอ่ะ หรือเขาไม่อยากรวยผมไม่แน่ใจเนาะถ้าเขาไม่อยากรวยเขาก็คิดถูกแต่ถ้าเขาก็บอกว่าเราอยากรวยนะแต่พอให้มาแบบนี้เขาไม่มาไงแต่พอไปแบบอื่นที่มันไม่เอื้ออะไรมันเสียเวลาแต่เปล่าๆเสียตังค์ด้วยนะครับไม่มีก็ยืมไปอย่างเงี้ยทำไมเราไม่คิดกลับกันครับไม่มีเรายืมมาเรียนรู้ได้ไหมอ่ะ คือวันนี้เราจะเอาเงินแสนเราลองนึกดูดิอยากเก่งแต่ไม่ยอมเรียนรู้ท่านคิดว่ามันจะเก่งไหมครับ ต่อให้เก่งขนาดไหนมันมีเก่งกว่าอยู่เสมอท่านว่าจริงไหมวันนี้เราต้องเก่งกว่าตัวเองเก่งไปอยู่เรื่อยๆบางคนบอกเก่งเก่งแค่นี้เอาแล้วพอแล้วอย่างเงี้ยมันไม่มีความเก่งแบบเท่าเดิมมันไม่มีมันมีแต่เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับระหว่างที่เราเก่งเท่าเดิมคนอื่นเขาไม่หยุดพัฒนาตัวเองอ่ะเขาก็เก่งขึ้นเรื่อยๆผลลัพธ์มันก็ได้มากขึ้นเรื่อยๆอยากรวยแต่ไม่ยอมขยันอยากรวยแต่ไม่อยากเรียนรู้ผมว่ามันยากนะครับถ้าเป็นแบบนั้นหลายครั้งเราทำใจกับยอมรับเรื่องแบบนี้ไม่ได้นะครับมันเลยทำให้เรา พลาดโอกาสที่จะขยับขยายพลาดโอกาสที่เราจะก้าวไปข้างหน้าก็เป็นไปได้นะครับลองทบทวนดู